สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผมมารีวิว ชาเขียวแก้วละเก้าสิบกับแก้วละ สี่สิบบาท
อืม
ยังบาว อันนี้ ชาเขียว ยังบาวครับ
อันนี้แก้วละเท่าไหร่
สี่สิบบาทครับ
รสชาติเป็นไงคะ
มันจะจืดๆครับ จืดแล้วก็
เอาตรงนี้ให้น้องนี่
ไอ เครื่องปั่นเขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเขายังไม่ปรับปรุงเครื่องปั่นมันก็จะแข็งมันก็จะเป็นก้อนหน่อย มันไม่ละมุนครับ
ดูดหลายทีแท้
ไม่หิวน้ำ มัน
อันไหนไหนแก้วละเก้าสิบ
แก้วละเก้าสิบครับ นี่นะครับแก้วละเก้าสิบ มันจะหมดแล้วครับ แต่มันที่มันหมดเพราะว่ามันละมุนมาก
มันแพงเพราะอะไรคะเนี่ย
มันแพงเพราะความละมุนของมันครับ
อร่อยครับ
แล้วเครื่องปั่นเขาดีมาก ฝากให้คาราบาวเข้าไปปรับปรุงเรื่องเครื่องปั่นกับพนักงานหน่อยนะครับ
โอ้แก้วละเก้าสิบ
หน่อยมาก เยี่ยมไปเลย